สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัว และเรียนกันในเรื่องความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะคะ สำหรับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ นักเรียนสามารถระบุสมาชิกในครอบครัวและความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกันได้ค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัวนะคะ เราจะเรียนทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของสมาชิกในครอบครัว และเรื่องที่สองเป็นเรื่องของความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ แล้วก็จะแยกย่อยออกเป็นการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวนะคะ ครอบครัวจะทำให้สมาชิกทุกคนมีความสุขเนี่ยควรมีลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวมีความเกี่ยวข้องกัน เช่น เป็นพ่อ แม่ ลูก หรือเป็นญาติกันนะคะ สอง สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีไม่ทะเลาะกัน สาม สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่น รับประทานอาหาร ทำความสะอาดบ้าน ปลูกต้นไม้ร่วมกันนะคะ สี่ สมาชิกในครอบครัวให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆ เช่น พ่อแม่ดูแลลูก ลูกช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน พี่สอนน้องอ่านหนังสือ ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัวนะคะ ห้า สมาชิกในครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมตามความเหมาะสม เช่น ไปทำบุญตักบาตรที่วัดในวันสำคัญทางศาสนา ช่วยทำความสะอาดชุมชน หก พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือปู่ย่าตายาย อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี เจ็ด พ่อแม่ผู้ปกครองควรเอาใจใส่ด้านการศึกษาของลูก เช่น สอนการบ้าน อ่านหนังสือด้วยกัน ผู้ปกครองนะคะ หมายถึงผู้ที่ให้อุปการะ ให้การอุปการะ เลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ปกป้องคุ้มครอง ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้ปกครองอาจเป็นพ่อแม่ ญาติคนใดคนหนึ่ง หรือผู้อื่นที่มีสิทธิ์ดูแลเรา ครอบครัวจะมีความสุขก็เพราะว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวรักใคร่สามัคคีกันนะคะ สำหรับชิ้นงานในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นใบงานครอบครัวของฉันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันอันแรกนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยบอกวิธีการแสดงความรักของครอบครัวตนเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครูจะยกให้ฟังนะคะว่าการแสดงความรักของครอบครัวตนเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะคือรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ พร้อมกันนั่นเองนะคะ รับประทานอาหารพร้อมกันนะคะ ต่อไปนะคะ ไปทำบุญตักบาตรร่วมกันนะคะ ก็คือเวลามีวันสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ ก็จะไปทำบุญตักบาตรที่วัดโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือบอกรักกันทุกวันนั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีเป็นการกอดกอดกันทุกวันหรือว่าอะไรแบบนี้ก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะสำหรับบางครอบครัวที่มีมีวิธีการแสดงความรักในแบบอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะในในด้านล่างนะคะจะเป็นการใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นการแสดงความรักต่อกันนั่นเองนะคะมาเริ่มที่อันแรกนะคะพ่อกอดหนูนิดทุกเช้าก่อนไปโรงเรียนเป็นการแสดงความรักไหมคะ อ่าถ้าเป็นนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่แย่งของเล่นตอนที่น้องเล่นอยู่การแย่งของกันและกันเป็นการแสดงความรักไหมคะ อ่าไม่ใช่นั่นเองนะคะต่อไปนะคะพูดคำหยาบเมื่อมีอารมณ์โมโหอันนี้เป็นการแสดงความรักไหมเอ่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะต่อไปนะคะที่บ้านจัดงานวันเกิดให้ต้นข้าวทุกปีเป็นการแสดงความรักไหมคะ อ่าเป็นนะคะเพราะว่าเป็นการแสดงความรักแล้วก็เอาใจใส่นะคะในเรื่องวันเกิดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะลูกเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เป็นการแสดงความรักไหมเอ่ย อ่าใช่นะคะพอเราเชื่อฟังเนี่ยแปลว่าครอบครัวเราก็จะมีความสุขรักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ต่อไปนะคะ บอลแอบลักขโมยเงินแม่ไปซื้อของเล่นอันนี้ดีไหมเอ่ย ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นการแสดงความรักนะคะ ข้อต่อไปนะคะน้องทำผิดแล้วไม่ขอโทษ อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่การแสดงความรักนะคะคนเราถ้าเกิดอยู่ร่วมกันนะคะทำผิดก็ต้องขอโทษกันนะคะ ต่อไปนะคะพี่สาวสอนการบ้านน้องวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะการสอนการบ้านก็คือเป็นการช่วยเหลือกันและกันนะคะแปลว่ารักกันนะคะเป็นการแสดงความรักก็ใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แม่นินทาลูกของป้าให้ตายายฟัง อ่า เป็นการนินทา นินทาคนในในครอบครัวนะคะ ดีไหมเอ่ย ไม่ดีนี่แปลว่าครอบครัวเนี่ยมีความบาดหมางกันนะคะ ก็คือไม่ ใส่เครื่องหมายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ครอบครัวของต้นไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเมื่อมีโอกาส อันนี้เป็นการแสดงความรักไหมคะ อ่า เป็นนะคะ ก็คือเป็นการใช้เวลาที่ว่างหรือว่าเมื่อมีโอกาสเนี่ยให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองนะคะ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบงาน ในเรื่องครอบครัวของฉันนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ในเรื่องความรักและความผูกพันของครอบครัวนะคะ แล้วมาพบกับครูแจนได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ